สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับคุณครูอู้อีกแล้วนะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 บทที่ 2 เรื่องเหตุการณ์ในอดีตที่มีผลกับปัจจุบันค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายในภาคเรียนที่ 1 แล้วนะคะ เราไปเรียนรู้เรื่องเหตุการณ์ในอดีตที่มีผลกับปัจจุบันกันเลยค่ะในช่วงเวลาจากอดีตถึงปัจจุบันแต่ละครอบครัวจะมีเหตุการณ์สำคัญๆที่ควรจดจำค่ะ ซึ่งอาจเป็นเหตุการณ์ที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในครอบครัว เช่น ความขยันหมั่นเพียรของปู่ ย่า ตา ยาย ในการทำงานเพื่อสร้างครอบครัว การพัฒนาอาชีพที่บรรพบุรุษได้เริ่มไว้ให้มีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นเป็นต้น สิ่งเหล่านี้ทำให้ครอบครัวของเราได้อยู่สุขสบายมาจนถึงทุกวันนี้ สมัยบรรพบุรุษ ปู่เปิดร้านขายอาหารข้างทางเล็กๆ รุ่นพ่อขยายกิจการเปิดร้านอาหารเป็นร้านของตัวเอง รุ่นลูก ปัจจุบันเป็นเจ้าของร้านอาหารและห้างสรรพสินค้า นอกจากนี้ในแต่ละครอบครัวอาจมีเหตุการณ์สำคัญที่มีผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นในครอบครัว เช่น เรามาดูเหตุการณ์ที่มีผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในครอบครัวของเรากันค่ะ เช่น การย้ายบ้าน การย้ายบ้านก็จะมีผลต่อครอบครัวของเรานะคะ มีผลต่อสภาพแวดล้อมนะคะ ที่อยู่อาศัยของเรานะคะ การย้ายโรงเรียน การย้ายโรงเรียนก็มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในครอบครัวของเราเช่นกันนะคะ นักเรียนจะได้เจอเพื่อนใหม่ เจอโรงเรียนใหม่นะคะ สภาพแวดล้อมใหม่ๆ นักเรียนต้องปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆนะคะ การสูญเสียบุคคลในครอบครัว การสูญเสียบุคคลในครอบครัวก็เป็นการเปลี่ยนแปลงในครอบครัวของเราเช่นกันนะคะ การเรียนรู้เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้เราเกิดความเข้าใจครอบครัวของเรามากขึ้น และสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้ค่ะ ต่อไปเป็นภาระงานของวันนี้นะคะ ข้อที่ 1 ให้นักเรียนทำแบบวัดและบันทึกผลการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ หน้าที่ 29 ถึงหน้าที่ 30 ค่ะ ข้อที่ 2 ทำแบบทดสอบหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องการดำเนินชีวิต ผ่านโปรแกรม Google Form ค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดหน้าที่ 29 กันก่อนเลยค่ะ บทที่ 2 เหตุการณ์อดีตที่มีผลกับปัจจุบัน คำชี้แจง การเรียนรู้เรื่องเหตุการณ์สำคัญในอดีตที่มีผลกระทบต่อตัวเราในปัจจุบัน ทำให้เราเข้าใจสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ข้อที่ 1 อ่านเรื่องแล้วตอบคำถาม เดี๋ยวครูจะอ่านเรื่องนะคะ ที่เขากำหนดมาให้นักเรียนฟัง หลังจากนั้นให้นักเรียนตอบคำถามด้านล่างนะคะ เราไปฟังเรื่องกันก่อนเลยค่ะ หนูชื่อมีนาค่ะ แม่เล่าให้หนูฟังว่าเมื่อตอนหนูยังเล็กๆ ครอบครัวของเราอาศัยอยู่ที่อยุธยา บ้านของเราเป็นบ้านไม้ ตั้งอยู่ใกล้ริมแม่น้ำ แต่ต่อมาพ่อต้องย้ายมาทำงานที่กรุงเทพ ครอบครัวของเราจึงต้องย้ายตามพ่อมาด้วย และทำให้หนูต้องย้ายมาเรียนชั้นอนุบาล 2 ที่โรงเรียนใกล้บ้าน แม่เล่าให้ฟังว่าบ้านหลังเดิมของเราที่กรุงเทพ เป็นบ้านชั้นเดียว แต่เมื่อครอบครัวของเรามีสมาชิกเพิ่มขึ้น คือน้องไม้ และคุณตาคุณยายที่ย้ายเข้ามาอาศัยอยู่ที่กรุงเทพด้วย จึงทำให้บ้านของเราคับแคบ พ่อและแม่จึงปลูกบ้านหลังใหม่ เป็นบ้านตึก2ชั้น และมีห้องสำหรับทุกคน พ่อและแม่บอกว่า บ้านของเราถึงจะหลังไม่ใหญ่ แต่ก็ทำให้ครอบครัวของเราได้มาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เพราะทุกคนในครอบครัวรักและสามัคคีกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่นักเรียนฟังเรื่องเด็กหญิงมีนาจบแล้วนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามด้านล่างนะคะ ข้อที่ 1 ในอดีตมีนาเคยอาศัยอยู่ที่ใด และปัจจุบันมีนาอยู่ที่ใดนะคะ คุณครูมีแนวคำตอบให้นักเรียนดูนะคะ ว่าตอบแบบใดนะคะ เรามาดูข้อที่ 1 กันเลยค่ะ ข้อที่ 1 เขาถามว่าในอดีตมีนาเคยอยู่ที่ใด ให้นักเรียนตอบว่าในอดีตมีนาอยู่ที่อยุธยา ปัจจุบันมีนาอยู่ที่กรุงเทพ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ เพราะเหตุใดครอบครัวของมีนาจึงต้องย้ายที่อยู่ อีกครั้งนะคะ เพราะเหตุใดครอบครัวของมีนาจึงต้องย้ายที่อยู่ เราไปดูเหตุผลในการย้ายที่อยู่กันค่ะ เพราะพ่อย้ายเข้ามาทำงานที่กรุงเทพ จึงทำให้ครอบครัวของมีนาต้องย้ายที่อยู่นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ การที่พ่อต้องย้ายมาทำงานที่กรุงเทพ เกิดผลกระทบต่อมีนาอย่างไร มาดูคำตอบของข้อนี้กันค่ะ มีนาต้องย้ายมาเรียนที่กรุงเทพ เพราะคุณพ่อย้ายมาทำงานที่กรุงเทพ ครอบครัวก็ย้ายตามคุณพ่อมา มีนาจึงต้องย้ายมาเรียนที่กรุงเทพด้วยนะคะ ต่อไปไปด้านที่ 30 เลยค่ะ หน้าที่ 30 ข้อที่ 4 นะคะ เพราะเหตุใดครอบครัวของมีนาจึงมีสมาชิกเพิ่มขึ้น เพราะเหตุใดครอบครัวของมีนาจึงมีสมาชิกเพิ่มขึ้น ตอบว่า เพราะแม่คลอดน้องไม้ น้องไม้ก็คือน้องของมีนานะคะ และคุณตาคุณยายย้ายมาอยู่ด้วยนะคะ สมาชิกในครอบครัวจึงมีเพิ่มขึ้นนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ เพราะเหตุใดพ่อแม่ของมีนาจึงต้องปลูกบ้านหลังใหม่ เพราะเหตุใดคะ ตอบว่า เพราะว่าบ้านหลังเดิมคับแคบนะคะ บ้านเดิมคับแคบ เพราะสมาชิกเพิ่มขึ้น จึงต้องปลูกบ้านหลังใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ เพราะเรามีสมาชิกเพิ่มมากขึ้นนะคะ ต่อไปไปข้อ 2 ค่ะ โยงเส้นจับคู่เหตุการณ์สำคัญอดีตกับผลที่เกิดขึ้นที่สัมพันธ์กัน มาดูเหตุการณ์นะคะ แล้วก็โยงเส้นสัมพันธ์กันนะคะ ข้อที่ 1 แม่คลอดน้องนะคะ เรามาอ่านข้อความด้านซ้ายมือก่อนนะคะ แม่คลอดน้อง 2 พ่อแม่ย้ายไปทำงานที่จังหวัดอื่น 3 นักเรียนต้องย้ายโรงเรียนใหม่ 4 คุณปู่เสียชีวิต 5 นักเรียนสอบได้ที่ 1 6 บ้านเดิมทรุดโทรมและใกล้จะพัง มาดูข้อความด้านขวามือกันบ้างนะคะ เกิดความเศร้าโศกเสียใจ ข้อที่ 2 นะคะ ดีใจและเกิดความภาคภูมิใจ ต่อไปค่ะ นักเรียนต้องย้ายโรงเรียนตามไปด้วย พ่อแม่ต้องการปลูกสร้างบ้านใหม่ ต่อไปค่ะ ตื่นเต้นที่จะได้สมาชิกใหม่ และสุดท้ายตื่นเต้นที่จะได้พบเพื่อนใหม่ นะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนโยงเส้นนะคะ ข้อความด้านซ้ายมือให้สัมพันธ์กับข้อความด้านขวามือนะคะ ยกตัวอย่างเช่นข้อที่ 1 แม่คลอดน้อง แม่คลอดน้องนะคะ จะสัมพันธ์กับข้อใดในด้านขวามือนะคะ คลอดน้องนะคะ นักเรียนก็มาดูว่าเอ๊ะด้านไหน ด้านนี้นะคะ ข้อไหนที่สัมพันธ์กันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น แม่คลอดน้อง เราก็จะเป็นยังไงคะ ตื่นเต้นที่จะได้สมาชิกใหม่ เพราะเราคลอดน้องเราก็มีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นในครอบครัวของเรานะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่นะคะ แม่คลอดน้องใช่ไหมคะ โยงนะคะ โยงเส้นมานะคะ มาหา ประโยคที่ว่า ตื่นเต้นที่จะได้สมาชิกใหม่ค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนข้อ 2 3 4 5 6 ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ หากนักเรียนอ่านไม่คล่อง รบกวนผู้ปกครองนะคะ ช่วยอ่านให้น้องฟัง แล้วให้น้องเลือกโยงเส้นจับคู่เองนะคะ ค่ะ หลังจากที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดท้ายบท หน้าที่ 19 ถึงหน้าที่ 30 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังมีอีกภาระงานหนึ่งนะคะ ก็คืออย่าลืมทำแบบทดสอบท้ายหน่วยที่ 2 เรื่องการดำเนินชีวิต ผ่านโปรแกรม Google Form จากลิงก์ที่คุณครูส่งไปให้ด้วยนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ